ค่ะมื้อนี้นนทิยาจะพาพ่อแม่พี่น้อง FC มาตามแนวทางของน้าในนะคะ น้าในเพิ่นมาทำงานอยู่ กลางทงไร่ทงนาเด้อค่ะมาก่อกำแพงนะคะแต่ว่าแนวทางของเพิ่น เลขสูตรเฮ็ดไว้แล้วในน้อยโตนะคะมี3คู่นะคะจะเป็นโตใดไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะ พา FC มาตามแนวทางของน้าในฮอด เด้อเพิ่นมาก่อกำแพงอยู่พี่น้อง เพิ่นรับจ้าง ก่อกำแพง ทำรั้วบ้าน เลยตามถึงที่ได้ยินเพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดสูตรไว้แล้ว เฮ็ดไว้ในโทรศัพท์ กำลังค้นอยู่ จำได้ปะ
จำได้อยู่ครับเขียนไว้อยู่
เขียนไว้ย้อนบ่
ครับถ่ายรูปไว้
เฮ็ดไว้ตั้งมื้อใดนี่น้าใน
อืม
ไม่แต่มือเลขออกนะครับเลขออกมากอะเฮ็ดเลย
อืมเฮ็ดต่องวดเลย
ครับ
เฮ็ดแล้วฝันดีบ่บัดนี้
เฮ็ดแล้วมันบ่ได้ท่านได้ฝัน
คือฝันแต่นำกำแพงบัดนี้
มันบ่ได้นอนครับมัน
พนังกำแพง
ตะลึบตะเลืออยู่
ค่ะ
เมียลากันนอนรับดีโพด
คนน่ะหิวปูนเนาะ
ครับ
นะคะเฮ็ด
ครับ
ยก
งานหนักก็ต้องนอนเนาะค่ะอืม
เฮ็ดงานหนักเลยเมีย ครับ
เพิ่นเฮ็ดเสาหัวเสา
ครับ
หนาหานักก็นักหน้าแผนว่าจนปวดหลังปวดเอว นอนดีปานหยัง
ครับ
งวดนี้เลขวิ่งเลขแล่นมีตัวใดแน่
เลขวิ่ง
วิ่ง
มีหกครับ
วิ่งหก
มีหก
สามารถวิ่งได้บนล่างบ่
ครับครับ
วิ่งหกตัวเดียว
มีหกมีหกมีหกมีสามนั่นแหละ
โอ้มีหกมีสาม
ครับ มีสองตัวหกกับสาม
วิ่งหกกับสาม จับคู่
แล้วคู่ไป26
26
63
63
ครับ47
47
สามคู่สามหางเลยนะครับ
มันคือโพยออกนุ่นของแม่ไหม นุ่นไม่กิ๊กตรงก็นะ
ปากกาแดงบ่
ปากกาสีน้ำเงินนี่แหละ แม่ไปซื้อแล้วเด้อน้องไปแล้วเพิ่นบ่มีแม่กิ๊กกระเบิดอยู่ร้านใหญ่อยู่ในห้างกระเบิดรุ่นนี้นะรุ่นที่เขียน
ต้องสั่งในเน็ตมาซื้อ
เออสั่งมาให้จักมัดแน่นะจักลังหนึ่งแน่นุ่น
เดี๋ยวสิสั่งดอก
เขียนบ่ค่อยนี่นะ
ครับชุดสามตัวสามตัวก็มี
สามตัวมีตัวใดนะ
426ครับ426
426
563
563
347
347
สามคู่เนี่ยครับสามคู่สามหาง
เน้นชุดเน้นตัวใดคะ
เน้นไอ้63ครับ 63
เน้น 63แสดงว่าสามตัวนี้ก็เน้น 563แม่นบ่คะ
แม่น 563ครับสามตัวก็563
ไปรีอยู่น้ำไห้น้ำหน้ากันยังตามไปเอาเลขอยู่พี่น้องเบิ่งมา
อือฮึ
563 งุ่มแขนแล้วไป
โชว์เลยค่ะ
ถ้าฝันก็จังจะมีโค้งสุดท้ายแมันบ่ถ้าบ่ฝันก็แล้วไป
ครับ ครับ มีฝันจังสิมาย้ำอีกทีหนึ่ง
เอาอันมื้อเลขออกก็ได้ยินข่าวว่าอันผู้ใดก็ถือ52
เดี๋ยวผมถืออยู่52
เอ้า
เอาเหล็กมาได้ใส่
บอก FC คือบ่มี
ไอ้ฝันมือสุดท้ายมือเลขออกพอดี ฝันย่ำคืนย่ำเช้าเลขออก
ฝันว่า
มันวางได้เหรอ
ไอ้ฝันว่ารถไอ้เอารถใหญ่ปิกอัพนี่แหละไปแก้วเนื้อ
ค่ะ
จ้า
เขาเจ้าขาเนื้อ
จ้า
เลยไป
ทะเบียนรถเจ้า
เอาเนื้อทะเบียนเลย 25 2502
นั่นดิ นั่นดิสองหากมึงเกิงอยู่
อ๋อ 2502เจ้าเลยซื้อ02กับ
ครับ ครับซื้อ 02กับ
อื
25 ป้าเลข
ม
2552นี่แหละ
ตัวเก่าเจ้าก็ลักถืออยู่เนาะโอ้
แม่น
ฟันคิว
ครับ
บ่ได้ตามโค้งสุดท้ายนะนายพี่
หักเนาะ
บัดสุดท้ายอีหลีมือสุดท้ายมันออกนะแม่นมือเลขออกเลย
น้อง มื้อเลขออกเลย ป้าฝันแม่นนี่เนาะ
ก็เลยบ่ได้ลงอีกนะมัน
ได้บ่ได้ลงคลิป
ครับ มันเลขออกแล้วว่าดี
ขางวดนี้ฝันแล้ว
ครับ
เอิ้นแน่เด้อ
ครับ
ฝันแล้วฝันแล้วว่าซั่นเพราะว่าจังสิตามโค้งสุดท้ายอันนี้เป็นคลิปแรกเพื่อเพิ่นฝันแล้วจะมีโค้งสุดท้ายถ้าเพิ่นบ่ฝันก็แล้วไปนะคะสรุปว่านาในยังบ่ทันฝันมีแต่เลขสูตรมาก่อนนะคะ
ครับ ครับ ครับ
งวดวันที่2มกราคม2569นาในให้วิ่ง6กับ3สามารถวิ่งได้บนล่างจับคู่ให้26 63 47เลข2ตัวเน้น63เลข3ตัว426 563กับ347เน้นที่563ใกล้ๆมือเพื่อเพิ่นฝันจังมาตามอีก มื้อใดก็ว่าสินอนหน้า
ใกล้แล้วครับ
ใกล้แล้วแม่นบ่เพิ่นว่าสินอนก่อกำแพงอยู่นี่นะพี่น้อง
ครับ ครับ นอนอยู่นี่ครับอยู่วังเหตุงานหนางานครับ
เพิ่นบ่อยากเที่ยวเนาะคันเฮาเที่ยวไปเที่ยวมาไกลเนาะ
ครับ
แต่เก่านอนหน้าเด้ฝันดี
ซื้อเอาเต็นท์มานอนแล้ว <laughs> กางเต็นท์นอน
ครับก็วางท่านแหละครับว่าคาเทียได้ฝันดีคาเทียพุ่มเพิ่นมาบอกก็สิมีครับ
เนาะ
อยู่นี่ภูมิดีเด้
ครับ
เอาสิเว้าหนึ่งให้ฟัง เว้าให้ FC ฟังนำเลย อัน รู้จักแฟนน่ะจอยบ่น้าปองอ่ะ
ครับครับครับ
น้าปองมัน มาเก็บ
อืม
เฟี้ยงมือเลขออกนี่มาเก็บเฟี้ยงหน้ามีสาวนี่
ครับ ครับแม่น
เราเพิ่นเมียเพิ่นเลยนอน
อืม
กลางเว้นแม่ใหญ่แทงแหมแม่ใหญ่เฮานี่แหม
ครับ ครับ
มาบอกว่าเลขสิออกตัวเก่า
อืม
เลขสิออกตัวเก่าเด้อพะนะ
อืม
เอาเพิ่นว่าแม่ใหญ่แทงบ่ทันไปเกิดอยู่
เออ
เพิ่นเว้าหมู่บ้านเด้นี่
อืม
บอกเลขว่าเลขงวดนี้สิออกตัวเก่าปองเลยว่าเลขสิออกตัวเก่าบ่แม่น52บ่ว่าซั่น
เออ อืม เออ
บอกเมียซื้อเมียก็บ่ซื้อบอกยายรักยายรักก็บ่ซื้อเลขออกมาเป็นไดออก 52 อีหลีบ่มีผู้ใดซื้อเฮาบ่ได้เอามาลงช่อง
ว่าตัวเก่าว่าเต็ม ครับอืม
ฝันมื้อเลขออกเพิ่นนอนกลางเว้นแหม
เออแม่น ฝันมื้อเลขออกคือกันล่ะผมก็ได้หมด
เพิ่นว่าเพิ่นเห็นฮอดอันหลานเขยฝรั่งตี
ครับ อืม
ใบอ้อยอยู่น่ะเพิ่นมาเอาเฟี้ยงใส่อันนั้น
อืม เออ
เพิ่นเมื่อยเพิ่นเลยนอนแม่ยายแทงเนี่ยนี่มาบอกเจ้าของนา
อืม ครับ ครับ
ค่ะเพื่อเพิ่นมาบอกน้าในเนาะงวดนี้เนาะ
ครับยังว่ามาสิมานอนอยู่นี่อีกจักเทื่อครับ
หลานนี่หลานคักๆเด้อค่ะหลานยายแพงสรุปว่าน้าในยังบ่ทันฝันนะคะเพิ่นว่าถ้าเพิ่นฝันเดี๋ยวเพิ่นสิมานอนนาบ่เกิน2-3มื้อได้นอนแท้นะคะ เพื่อได้แนวทางก็จะมาแบ่งปัน FC คือเก่าสำหรับความฝันยังบ่ทันฝันเอาเลขสูตรไปก่อนนะคะ วิ่ง 6 กับ 3 สามารถวิ่งได้บนล่างจับคู่ให้26 63 47ค่ะเน้น 63 เลข 2 ตัวนะคะ เลข 3 ตัว 426 กับ 563 กับ 347นะคะอ้าวขอบคุณน้าในหลาย ๆ เด้อค่ะ ที่แบ่งปันนะคะให้ FC โชคดีกับแนวทางของน้านายนะคะ ละนอนหน้ายามใดเขาจังสิออกมาสัมภาษณ์
ครับนอนหน้า
อากาศดีดีพี่น้องเบิ่งเบิ่งข้างๆมีแต่อ้อย
ลมดีลมเย็นดี
อีกประมาณบ่เกินครึ่งบ่เกินเดือนหรอกค่ะเพิ่นก็สิตัดหมดแล้วนะคะ เพราะว่าเปิดโรงงานอ้อยแล้ว จะเงียบจักหน่อยถ้าอยู่ในบ้านน่ะเสียงนกเสียงรถขายของอยู่นาอยู่ทุ่งบ่ค่อยมีเสียง
เงียบบ่มีเสียงหยังเลยนอกจากเสียงลมอย่างเดียวเลยมื้อนี้
บ่มีรถมาแล่นขายของเด้อค่ะเงียบๆอ้าวจะมาคอยติดตามนำกันเด้อค่ะ
แม่นค่ะ เงียบสงบดีค่ะอีหลี
ครับ